ไปไหนนะ ไปไหน ชิปมาแล้วบ่ ครับวันนี้มาดูบรรยากาศที่ลานพวกเราครับผม ชุ่มฉ่ำไปด้วยเฉอะแฉะไปด้วยครับ กับพายุฝนที่ตกทุกๆวันเนาะ วันนี้มีไม้มาแต่เช้าครับ เมื่อวานเราก็เคลียร์เสร็จหมดทุกชิ้นกันเนาะ เคลียร์ออกหมดทุกชิ้นแล้วครับ วันนี้มาก็ต้องกองเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ครับพวกเราก็ น่าจะได้กองลงพื้นก่อน เพราะว่ารถยังไม่มาครับเนาะรถขนยังไม่มา เมื่อวานก็ออกไปอยู่ที่2คันครับยังไม่จบเนาะ ไปที่2คัน วันนี้ก็ไปลงสินค้าอยู่ ลงสินค้าเสร็จก็จะได้ กลับมาใส่ครับช่วงบ่ายครับผมเนาะ ตอนนี้จะเอาลงพื้นก่อนครับ แท่นพวกเราก็ พังลงมาเลยครับเพราะว่าอมน้ำครับนะ อมน้ำ ฝนตกชุกก็ทำให้อมน้ำ แล้วก็สไลด์ลงเรื่อยๆครับต้องใช้ท่อน ไม้ขึ้นไปนะฮะ รองไว้ครับไม่ให้มันสไลด์ลงมาครับ เมื่อวานคลิปกลางคืนเลยเจ้ากาโต้ครับไม่มีไฟซะด้วยเนาะ นี่ฮะ ยังไม่สมบูรณ์แบบสักที วันนี้จะให้ทำเหล็กนะฮะป้องกัน ทางด้านหน้าครับป้องกันไม้หล่นมาใส่ครับ ป้องกันไม้หล่นมาใส่ แล้วก็จะ ทุบกระจกออกครับนะฮะทุบกระจกออกแล้วก็ใส่ เป็นตะแกรงแทน ป้องกันไม้แล้วก็ ใส่ตะแกรงเพื่อที่ไอ้ใส่เอาออกเพราะมันมัวเนาะ มันมองไม่เห็นด้านข้างครับ คนคีบว่างั้น ผมไม่ได้คีบผมไม่รู้ครับก็คนคีบว่ายังไงเราว่างั้นครับ วันนี้กลับมาอัปเดตสถานการณ์ที่หน้าบ้านที่หน้าลานพวกเราก็ได้มาแล้วก็ จังหวะพอดีเลย รถไม้เข้ามาครับ เฉอะแฉะจริงๆครับ แต่เธอได้ไปไหมวันนี้ ไปกี่คัน เสียไปเอาไปจอดตรงนี้ไปไกลเลย เสีย เดี๋ยวไปจอดนู่นเลยเดี๋ยวหาร่มจอดเลย แล้วใครเอาคันนั้นด้วยคันไอ้ ตะมุนหาที่จอดได้ไหนจอดโกดังก็ได้ โอ้โหครับคันนี้ครับ ไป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 
อ๋อ
ไป แจ๋วครับมาแต่เช้าแท้วันนี้ ฮะ
มันต้องมาเรื่อยๆเพราะว่าขี้เกียจถ่ายครับ
เมนบอกอ๋อ
มาทีละน้อยพ่อมาหลายๆเที่ยว
ใช่เราวิ่งไกลไหมล่ะ
บ้านน้องเต็งนี่แหม
โอ้ยก็งั้นก็จะวิ่งจะเดือดร้อนอะไรเนาะ
มื้อนี้ก็สามเที่ยวแล้วยังสิได้
โอ้ยเนี่ยได้มองตัดง่ายๆ มองตัดมวนๆ
โอ้ยฝนตกที่นี่ มันขนหลายบ่ได้มันจม
ทางมันน่วมหมด
ครับ
อันนี้หน้าฝนขนาดนี้ยังขายได้เนาะยังตัดได้เนาะ
อาศัยดินเหยียบไปเหยียบมาเนี่ย
สู้เนาะ
ครับ
ถ้าอาศัยก็สู้ครับผม
ถ้าบ่ได้จักสิเฮ็ดหยัง
แมนแมนหน้าอะไรก็ต้องสู้ครับ เที่ยวแรกของวันนี้ครับผม เป็นไรพี่
ใส่ได้หลุด
เอาอีกแล้วครับ
อ๋อไม่ว่างเต็มมาอย่างขึ้นไปเบิดเร็ว
ขึ้นกลางคืนเลยเมื่อวาน
อ๋อ
รถไม่ทันกันเดี๋ยวต่อไปเราเอารถจอดไว้อย่างเงี้ย ไม้มันไม่เยอะหรอกครับไม้มันไหนนั่นก็ไม้เบญจพรรณเนาะ ติดแล้วครับพี่น้อง ปัญหาของเราก็ยังเกิดเหมือนเดิมครับยังเป็นเหมือนเดิมเรื่องของสตาร์ทแล้วไม่ติดครับ ต้องใช้น้ำมันล่อครับเนาะ FC ท่านใด ที่ รู้ครับที่เป็นช่างเนาะแนะนำมาด้วยครับผมเนาะ ว่าเราทำยังไงครับ ตอนสตาร์ททุกครั้งต้องใช้น้ำมันเบนซินล่อครับนี่ฮะ เราทำเครื่องใหม่นะครับไม่รู้ว่าเกิดกับอะไรเราไม่รู้เนาะก็เลย คุยเลยเพื่อ เพื่อนๆ FC พวกเราเป็นช่างเนาะมีความรู้ความสามารถแบ่งปัน พอที่จะให้เราได้แก้ไขครับผม โอ้โหฮะ วันนี้ลูกพี่บอกว่าจะเอา3เที่ยว พอวิ่งใกล้ๆครับไม่ต้องใส่เยอะครับ วิ่งแค่ 4-5 กิโลสบายๆแล้วครับผมตัดทั้งวัน ตัดง่ายครับแต่ออกยากครับผมเพราะว่ามันเย็น ตัดไม่ร้อน ฝนก็เริ่มลงแล้วลงเม็ดอีกแล้ว แจ๋วแจ๋ว คันนี้เครื่องดี ช่วงล่างดี แต่ body ก็ไม่ค่อยจะ สมบูรณ์แบบครับรถขนไม้ก็จะประมาณนี้เนาะ สวยกว่านี้ไม่ได้แล้วครับผม สวยกว่านี้ก็ไม่กล้าใส่ครับคนคีบก็กลัวอีก กลัว ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องฝนลงเม็ดแล้ว ห่วยทำไมฝนลงเม็ดเฉยเลยครับนี่ ตายตายตาย ตกได้ตกดีตกไม่วี่ไม่หยุดไม่เว้นวันหยุดวันใดครับตกทุกวี่ทุกวัน เข้าใจครับว่าเป็นช่วงหน้าฝนแต่ ปีนี้เหลือเกินเนาะ ตกยิ่งกว่าปักใต้ครับผม ปักใต้ว่าตกบ่อยๆอีสานก็จะเหมือนปักใต้แล้วครับตกไม่ เว้นแต่ละวันซะเลย ไม่เป็นไรคนคีบใจเย็น ค่อยๆทำ ทีมงานฟันไม่เข้าครับ วันนี้จะ ทำตัวเหล็กกั้นครับเหล็กกั้นเราหาย น่าจะเอาไปขายแน่นอนเลยน่าจะเป็นขยะไปแล้ว ของเขาอย่างดีครับทำไปอย่างดีอาซี่ดูจียัง ดูดีหรือยัง เอ็งดูดีหรือยัง ไอ้เหล็กที่ว่ากั้นข้างหน้าดูดีหรือยัง อยู่ไหน
เอาคือเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่ตัวที่เก่าตัวเก่ามานะ
ไม่เห็น
เอ็งไปขายขยะบ่
ดูแล้ว
ผู้จัดการน่าจะเอาไปขโมยขายแน่นอนเลย ขายของเก่าหรือเปล่า โอ้ครับ มาดูการคีบของพวกเรา ค่อยๆครับค่อยๆครับผม อันนี้น่าจะ มีลูกค้ามา น่าจะได้1คันรถ10 ล้อครับผม น่าจะได้ครับ ทั้งวันครับน่าจะได้ครับผม ถ้าไม่เกิดปัญหาเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันเนาะ ถ้าไม่เกิดเรื่องของปัญหาเรื่องของ ฝนตกหนักเกินไปเนาะ ถ้าปล่อยๆในพี่น้องพวกเราไม่ยอมหยุดอยู่แล้ว ตกจังสีบ่หยุดบ่ บ่เนาะ ไม่หวั่น
มาเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไม่หวั่นครับขนาด ดำนาหน้าในฝนยังดำเนาะ นับภาษาอย่างตัดไม้เราว่า แล้วก็ไปเราว่า
ถ้าฝนตกผมก็ต้องตัดไว้
ฝนตก อ๋อ เนี่ยกำลังฮิตเลย ว่าแล้วก็ไป ฟันถึงเป็นผู้จัดการผมเลยครับ ดาวติ๊กต็อก มันเหนื่อยตรงที่ว่าต้อง อมไป <laughs> FC อย่าว่ากันไม่ดราม่า คุยให้สนุกคุยให้มีความสุข ดูแล้วมีความสุขครับ กับช่องพวกเรา ดูรถคีบเย็นๆไปเรื่อยๆครับ เนี่ย อ้าวไม้นี้ไม่ใช่ไม้ มะพร้าวนะครับ ไม้อะไรก็ไม่ทราบครับ จำชื่อไม้ไม่ได้กันหรอกครับไม้หลายชนิดเหลือเกิน เขาเรียกว่าไม้เบญจพรรณ ทุกๆอย่างเอาเหลือเกินครับผม โอ้ยกระเชื่อมไม้อะเนาะมานาเลย ไม่คิดจะซ่อมบำรุงเลยครับใช้อย่างเดียว อ่ะ
เดี๋ยว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พรุ่งนี้วันไหว้น่าจะหยุดอยู่
อ๋อมืออื่นน่ะหยุดเนาะ น่าจะหยุด
แต่โรงงานหยุดไหมไม่หยุด
ไม่ได้หยุดมั้งครับ
น่าจะมาตอนเช้าสักตอนบ่ายสักเที่ยว
เอาตามสบายเราไม่ได้หยุดหรอก เพราะเราก็ไปไหว้ด้วย กินด้วยอยู่นี่แหละครับแล้วก็เฝ้าโรงงานไปด้วยครับ ไม่รู้จะไปไหนนะพี่น้อง ผู้จัดการไม่มีวันหยุดครับ นอกจากแกล้งลาพาเมียไปเที่ยว บอกว่าปวดท้องแค่นั้นแหละครับ ถ้าเมียอยากไปเที่ยวบอกว่าปวดท้อง <laughs> ว้า อ่ะขีดสุดท้ายแล้วพี่น้อง ทุกวันนี้ไม้เบญจพรรณก็มีราคาเศษไม้ครับ ตัดเป็นเอาไปเผาถ่านก็ได้ครับ แต่ว่า ตอนนี้ไม่มีใครเผาก็ไม่คุ้มครับตัดมาขายเลยดีกว่าเนาะ มีที่รับซื้อแบบนี้สบายครับผม ตัดมาขายมีรถเก่าๆมีเครื่องไม้เครื่องมือตัดหาไม่ยากครับราคาไม่แพงเนาะ ก็สามารถที่จะตัดมาขายได้ครับผม เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับที่พวกเราครับเนาะชุมชนพวกเราหรือว่าพี่น้องพวกเรา ก็สามารถที่จะหากินได้เนาะ มันจะไม่ยอมลงเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ พอ จบแล้วครับ กับพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ ครับเที่ยวแรกของผู้จัดการเป๊ปซี่ครับ ผู้จัดการเมื่อคืนไปหาปลาบอกนอนซึมๆ หรือว่านอนดึก เมียเพิ่งคลอดไม่ใช่บอยไม่นอนอะไรดึก
โอ้กับลูกเนาะ
อ๋อเมียเพิ่งคลอดด้วยว่าแต่จะไปจัดการไม่ไหวเนาะเพิ่งคลอดได้ไม่กี่วันเอง
ต้องเปลี่ยนกะดูลูก
<laughs> เมียเพิ่งคลอดครับไม่กี่วันนี้อย่าไปทำร้ายเขา อ่ะผู้ชายลูกดกครับ ว่าแล้วกับป้ายฮะเจ้า <laughs> สวัสดีครับก่อนนะสวัสดี FC หน่อยเร็ว FC ให้กำลังใจผู้จัดการครับสวัสดีครับ